สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน มาแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ มากินปลาแซลมอนนำกันครับ ฝากติดตามช่องในเด้อครับ ได้แซลมอนกับได้สาหร่ายพวงองุ่นมาพี่น้องมา มาพี่น้องมาบ่ต้องบ่โดนครับ ถึงครับ มาจวดเลยพี่น้อง น้ำจิ้มมันก็ให้มาบ่ค่อยหลายครับมาแซ่บคือเก่าครับ จุดจวนนำกันครับ อู้ อืม คักเลยพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บคือเก่าครับ อืม อืม อื้อหือ สาหร่ายพวงองุ่นพี่น้อง จิ้มซีฟู้ดครับ อืม อื้อหือ จวดครับ อืม ไปแล้วพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ